สวัสดีครับกลับมาอยู่กับกอล์ฟ Ford ป้ายแดงโปรแรงแดงเดือดอีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะนำรถคันนี้เจ้าม้าศึกคันนี้ไปส่งมอบนะครับ คันนี้เป็นแนวสไตล์ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นแนวแต่งแบบดำตัดแดง มาดูกันครับว่าการออกแบบที่แต่งให้ลูกค้าเป็นแบบไหนนะครับ ชุดแต่งด้านหน้านะครับ เปลี่ยนออกมายกออกมาเลยทั้งกันชน ใส่กันชนตัวใหม่เข้าไปกับกันชนของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้คือ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ธรรมดาไม่ใช่ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ มาพร้อมกับกระจังกระจังจัดให้เป็นตัวกระจังของ Raptor กระจังหน้า Raptor นะครับ อักษร F O R D นะครับ Ford ดำตัดกับแดงนะครับ เข้ากับตัว Acrylic Ranger ด้านหน้าที่ R A N G R ที่แถมให้ด้วย แล้วก็ตัวม้าสีแดงที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆนะครับ สกู๊ปม้าตะกี้บางคนอาจจะเคยเห็นบางคลิปที่ผมมารีวิวเป็นสกู๊ปแรดไลโน่นี่ก็จะเป็นสกู๊ปตัวเดียวกันแต่เปลี่ยนโลโก้ด้านหน้าเป็นม้านั่นเองนะครับ มีให้ดูแบบสวยๆอย่างนี้เลย ค่อนข้างจะแบบดุดันสำหรับด้านหน้าด้วยนะครับ คิ้วซุ้มล้อก็จะมาพร้อมกับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ล้อที่แถมให้ลูกค้าเป็นล้อขนาด สิบแปด นะครับ มาพร้อมกับยาง Monster เอ ที ทรี ด้วยนะครับ ล้อตัวนี้ค่อนข้างสวยเป็นล้อคลิปแดงตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ตัว XLT ก็เป็นเครื่อง สองจุดสอง นะครับ ออโต้ หก สปีด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ มีไฟเลี้ยวเป็นที่บ่งบอกก็เป็นรุ่นของ XLT ในตัวของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็จะเป็นกระจก สีดำเงาเรียบร้อยนะครับ คันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าอยากได้คือลูกค้ามีชื่อแก๊งชื่อทีมอยู่ อยากเอามาติดสติ๊กเกอร์ในรถของตัวเองก็จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ แบบนี้เลย มีทีมนะครับ แล้วก็ออกแบบด้านหลังเลย สี่คูณสี่ by Coupe ด้วยนะครับกับชื่อลูกค้า ตัวนี้ก็ roll bar ที่ลูกค้าอยากได้ roll bar Outlander นะครับ roll bar Outlander ที่จัดให้ roll bar Outlander เนี่ยจะมีไฟเวลาไฟเบรกด้านหลังด้วยอีกดวงหนึ่งนะครับ พร้อมจัดมอบให้เลย ครอบไฟหลังสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็กันชนเหล็กด้านหลังของ Outlander ด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้อ่ะตะกี้ด้านนู้นเป็นชื่อทีมอีกแล้วเพงซ่าทีมนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยสติ๊กเกอร์สวยๆแบบนี้จัดให้ลูกค้า ใครที่ชื่นชอบในการแต่งรถหรือว่าอยากได้รถฟอร์ดไว้ใช้งาน จะเป็นรุ่นไหนก็สอบถามติดต่อกับก๊อฟได้ที่ Ford ป้ายแดงโปรแวงแดงเดือดนะครับ หรือว่าเบอร์โทรที่ทิ้งเอาไว้ในท้ายคลิปเลย กลับมาเจอกันที่ Ford วี พี Auto Enterprise กับก๊อฟด้วยแล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากได้ชื่นชอบแบบไหนทักเข้ามายินดีจัดโปรโมชั่นดีๆให้ทุกคนแน่นอนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารีวิวคันไหนส่งมอบคันไหนจัดให้ดูแน่นอนครับ สวัสดีครับ